ถ้าจะต้องพูดให้ชัดๆ เพื่อจะได้ขับเคลื่อนประเทศไทยด้านการท่องเที่ยวไปด้วยกันนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง จะบอกว่าการท่องเที่ยวไม่มีต้นทุนเลยก็เป็นไปไม่ได้ ก็เลยต้องนำผู้รู้ทั้งหลายมาขยำไอเดียผสมผสานเรื่องราว หาทางที่จะ balance ระหว่างสิ่งที่จะได้มากับสิ่งที่จะเสียไป ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของให้กับประเทศของเรา รูปแบบการคิดประมาณนี้ก็จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวนะครับในประเทศไทยในระยะถัดไปนี้ สวัสดีครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับสู่รายการ Innovative Wisdom ครับสรรสาระความรู้นะครับจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับจุฬาลงกรณ์ Business School นะครับในทุกๆวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 9 โมงครึ่งนะครับเราจะได้อยู่กับรายการที่เอาเรื่องราวทางการบริหารธุรกิจมาคุยนะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆกัน ในวันต่างๆก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนภาควิชานะครับไม่ว่าจะเป็นภาควิชาการบัญชี ภาควิชาพาณิชยศาสตร์ก็คือ management ภาควิชาการธนาคารและการเงินนะครับภาควิชาสถิติ แล้วก็ภาควิชาการตลาดวันศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องราวของการตลาด แล้วก็จะเล่าเรื่องราวสนุกๆทางการตลาดให้กับท่านได้ฟังว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้าง ในช่วงที่ผ่านมารวมถึงกลยุทธ์ทางการตลาดกับการทำธุรกิจนะครับในรูปแบบใหม่ๆ ในยุคที่เราเรียกว่าการตลาด 6.0 หลายท่าน ฟังแล้วไม่ได้ดูเทปที่เป็นเทปเก่าของเรานะครับ ว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนช่วงปลายปีศาสตราจารย์ฟิลิปคอตเลอร์นะครับปรมาจารย์ด้านการตลาดของโลก ประกาศเปลี่ยนยุคการตลาดขึ้นเป็นการตลาด 6.0 นะครับ ก็เลยต้องเรียนท่านว่ายุคนี้เป็นการตลาด 6.0 6.0 นั้นเป็นยุคที่การตลาดนั้นไม่ใช่ออฟไลน์ ไม่ใช่ออนไลน์ แต่เป็นยุคการตลาดที่เราเรียกว่า immersive คือการตลาดที่หลอมรวมทุกอย่างและไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยอยู่ในออฟไลน์หรือออนไลน์ มีคำศัพท์คำหนึ่งครับคุณผู้ฟังก็คือคำศัพท์ที่ชื่อว่า forget the line forget the line ก็คือการที่เรานั้นเนี่ยต้องลืมไปแล้วว่าอันนี้เนี่ยอยู่เป็นออนไลน์ อันนี้เป็นออฟไลน์ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราเดินเข้าไปซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้า เข้าไปปั๊บ พูดคุยกับน้องพนักงาน เขาก็อธิบาย พอคุยไปคุยมาปั๊บเราก็บอกว่าเราอยากจะซื้อสินค้าที่เขานำเสนอนี่แหละขอเป็นสีขาว เขาก็บอกว่าอ้อที่สต็อกที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยสีขาวหมดพอดีเหลือแต่สีดำพี่อยากได้สีขาวไหมถ้าพี่อยากได้สีขาวเนี่ยพี่ก็เปิดมือถือขึ้นมา แล้วก็กดเลือกซื้อทางมือถือก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปส่ง และยังสามารถใช้คูปอง ที่เราได้รับจากห้างสรรพสินค้านั้นเนี่ยครับลดราคานะครับในมือถือของเราได้อีกต่างหาก คำถามก็คือเรากำลังซื้อสินค้าออนไลน์ หรือเรากำลังซื้อสินค้าออฟไลน์กันแน่ ตอบยากมากเลยนะครับเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้ารับคูปองมา คุยกับน้องๆที่เป็นพนักงานในออฟไลน์แต่ว่าสุดท้ายของไม่มีก็เลยต้องขึ้นไปซื้อออนไลน์ ซื้อออนไลน์เราไปใช้คูปองออฟไลน์เนี่ยมาลดราคาออนไลน์ได้อีกต่างหากครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมีความสุขดีได้ของ การตลาดเกิดขึ้นแล้วการซื้อขายเกิดขึ้นแล้ว แต่ลูกค้าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าใช้ชีวิตออนไลน์หรือออฟไลน์กันแน่นี่คือหลักการใหม่ที่ กระทบรูปแบบการคิดเชิงการตลาดค่อนข้างเยอะมากเพราะสมัยก่อนเราก็สอนกันมาว่าวิธีการขายออฟไลน์ต้องขายกันแบบไหนแต่ถ้าเป็นออนไลน์เราต้องขายกันแบบไหนวันที่โลกมันหลอมรวมแบบนี้คือการเสริมสร้างประสบการณ์ทั้ง2มิติ3มิติ4มิติเพราะในออนไลน์ก็มีหลากหลายโลกนะครับโลก IG โลก TikTok โลก Lazada โลก Shopee หลากหลายมากจริงๆทำอย่างไรให้สามารถหลอมรวมโลกเหล่านี้เข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดการสนองความต้องการของลูกค้าได้นี่เป็นศาสตร์ใหม่ ที่เป็นศาสตร์ของ immersive marketing เราคงได้คุยกันยาวๆแต่นี่คือยุคใหม่ทางการตลาดที่เราคิดว่า ในฐานะที่เราต้องดูแล ลูกค้าผู้บริโภคนะครับบริษัทที่ทั้งเก่าและใหม่ นักวิชาการทางการตลาดเองจะต้องพยายามกระตุ้นเรื่องนี้กันพอสมควร แล้วก็ต้องขอเล่าให้ท่านฟังว่าเราอยู่ในยุคนี้จริงๆนะครับการตลาด 6.0 เพราะฉะนั้นกิจกรรมเนื้อหาสาระในรายการ Innovative Wisdom ในวันศุกร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิทยากรท่านไหนก็ตามจะเป็นท่านอาจารย์กฤตินีพงษ์ธนเลิศนะครับซึ่งอาจารย์เกตยังอยู่กับเราเป็นประจำ ยังมีอาจารย์ดาวนะครับรติรัตน์ ณ สงขลาครับเรามีท่านอาจารย์ท่านอื่นอย่างเช่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวรรณแสงสุวรรณนะครับ ท่านเหล่านี้เป็นอาจารย์ในภาควิชาการตลาดทั้งสิ้นก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็จะเข้าสู่การตลาด 6.0 นะครับก็ใครที่อยากจะฟังเรื่องราวของการตลาด 6.0 แบบลึกซึ้งมากขึ้น ย้อนหลังเข้าไปที่ CU Radio จะเข้าที่ website ก็ได้ถ้าท่านอยากฟังเสียงถ้าท่านอยากฟังเป็นภาพดูภาพแล้วฟังเสียงด้วยก็เข้าทาง Facebook นะครับหรือเข้าทาง YouTube CU Radio Channel ของเรายังคงเปิดเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมต่างๆยังคงเหมือนเดิมใครที่ดูทางออนไลน์วันนี้จะเห็นว่าบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ถ้าท่าน เดินทางมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องบอกว่าวันนี้ บริเวณของพื้นที่วิทยุจุฬาเปลี่ยนสมัยก่อนเราอยู่ในสตูดิโอที่วิทยุจุฬาเก่าตอนนี้เรามีวิทยุจุฬาใหม่นะครับ มาอยู่กับหอกลางหอกลางก็คือบริเวณ Central Library ครับซึ่งเป็นสำนักวิทยาทรัพยากรนะครับคือรวบรวมวิทยาการความรู้นะครับ มหาศาลอยู่ในหอกลางของเรา คนที่เป็นคนจุฬาจะรู้จักหอกลางนะครับ Central Library ขึ้นมาชั้น 7ครับขึ้นมาชั้น 7 ขึ้นมาปั๊บจะเจอบริเวณสำคัญซึ่งรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องราวของรัชกาลที่ 6 นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านจะเห็นว่าด้านหลังผมเป็นหนังสือครับ มองไม่เห็นว่าเป็นหนังสืออะไรทางภาพก็จริง แต่ผมขอเล่าให้ท่านฟังว่าเป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ โดยล้วนนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือหายาก แล้วก็เป็นเล่มจริง ๆ ที่มีการพิมพ์ออกมา แต่เนื่องจากว่าเป็นหนังสือเก่าแก่ทรงคุณค่ามาเปิดเล่นอย่างนี้คงไม่ไหว ก็เลยทำเป็น QR code เอาไว้ ท่านสามารถเดินขึ้นมาดูนิทรรศการที่เกี่ยวกับรัชเกล้ารัชกาลที่ 6 นะครับ แล้วท่านก็สามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็สามารถอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือหายากเปิดทีละหน้าทีละหน้าทีละแผ่นทีละแผ่น แล้วเรียนรู้ องค์ความรู้และขุมทรัพย์ทางปัญญามหาศาลได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดหนังสือจริง หนังสือจริงก็ทรงคุณค่าก็เก็บไว้ แต่ว่า เนื้อหาด้านในเปิดได้ทางดิจิทัล อันนี้ก็เป็นรูปแบบการคิดแบบ immersive marketing นะครับ ก็คือ forget the line คือต้องไม่มีออนไลน์ ต้องไม่มีออฟไลน์ เห็นหนังสือที่เป็นหนังสือที่จับต้องได้ ก็ยังอ่านได้เหมือนเดิมทางออนไลน์ รูปแบบอย่างนี้ก็เกิดขึ้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันครับ ช่วงต้นวันนี้ก็เลยขอเล่า แบบขยำเรื่องราวของยุคใหม่ทางการตลาดที่เรียกว่าการตลาด 6.0 มาฝากท่านนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ท่านเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้คนเริ่มใช้แนวคิดเรื่องการตลาด 6.0 ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะคุยกับท่านในหัวข้อถัดไปในรายการของเราในวันนี้ก็คือเรื่องราวของการท่องเที่ยวในประเทศไทย ตอนนี้เนี่ยถ้าบอกว่ากลไกขับเคลื่อนประเทศเนี่ยมีหลายกลไกขับเคลื่อนประเทศ ในเชิงเศรษฐกิจเองเนี่ยครับเราก็คุยกันเรื่องของการนำเข้าส่งออก การผลิตนะครับการเกษตรครับพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญของเราหมดนะครับ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็คิดเป็นประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของประเทศนี้ที่เราจะขับเคลื่อนประเทศต่อไป และจะเติบโตมากขึ้นในปีที่จะถึงนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว Tourism ของประเทศไทยเป็นกลไกที่มีความสำคัญมากจะเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็จะไปออกงานที่เกี่ยวข้องกับ Tourism ค่อนข้างมากนะครับก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าแปลว่าตอนนี้กำลังขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีงานใหญ่มากของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็คืองานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งท่านใดที่ไปมาท่านจะเห็นว่าสนุกสนานมาก งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเนี่ยจัดกันมายาวนาน แล้วก็เป็น showcase สำคัญของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หลายคนเนี่ยบอกจะไปซื้อทัวร์จะไปซื้อส่วนของลดราคา จะไปซื้อห้องพักไม่มีขายนะครับ งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเป็นที่ที่รวบรวมเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจทั่วทุกประเทศทั่วทุกภาคในประเทศไทย มาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน และให้คนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ เหล่านั้น แล้วไปลองชิมอาหารอร่อย ไปเห็นวิถีชีวิต ไปเห็นกิจกรรมสนุกๆของแต่ละภาคว่าช่วงนี้มีเรื่องอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ได้รู้สึกว่าได้น้ำจิ้ม ของการที่จะไปเที่ยวในภูมิภาคต่างๆนั้นจริงๆ แล้วก็ได้วางแผนว่าจะต้องไปเจอของจริงนะครับ ปีนี้เนี่ยทุกภาคของไทยโดยท่านผอ.ภูมิภาคของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับนำโดยท่านรอง ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ดูแลการตลาดในประเทศเนี่ยก็ดึงคนเข้ามานะครับแล้วก็เอาผู้ประกอบการเข้ามาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับในฮอลล์ใหญ่นะครับ ภาคกลางเนี่ยเอาบ้านไทยมาเลยนะครับเรือนไทยมาตั้งอยู่ตรงกลางศูนย์สิริกิติ์นะครับภาคอีสานเนี่ยก็ขนเวทีนะครับ เป็นเวที ทั้งหมอลำลูกทุ่งนะครับเรื่องราวต่างๆโปงลางนะครับสนุกสนานมากเลยอย่างนี้เป็นต้นครับอาหารก็อร่อยนะครับภาคตะวันออกก็อาหารอร่อยมากเอาอาหารอร่อยๆมาจากบริเวณภาคตะวันออกกันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับและอื่นๆนะครับตราดเนี่ย มากันหมดเลยภาคใต้ก็ไม่แพ้นะครับก็มีเรื่องราวสนุกสนานแล้วก็อาหารอร่อยทุกคนก็เฮลาโลเข้าไปแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับใครที่ ไม่ได้ไปตอนนี้งานจบเรียบร้อยแล้วต้องไปดูตามออนไลน์ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ชวนนะครับไปเที่ยวจริงในภาคต่างๆของเราด้วยปีนี้เนี่ย เชื่อว่าจะสนุกสนานมาก พอพูดถึงเรื่องของเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะเอาเรื่องของนโยบายของการขับเคลื่อนประเทศในเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากท่านในรายการของเราวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนจำนวนมากเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ไปนั่งอยู่รวมกันรวมถึงนักวิชาการด้วยเพื่อจะไปขยำเรื่องราวต่างๆว่า ถ้าจะต้องพูดให้ชัดๆเพื่อจะได้ขับเคลื่อนประเทศไทยด้านการท่องเที่ยวไปด้วยกันนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้าง ปรากฏว่าประชุมกันเป็นแบ่งเป็นกลุ่มย่อยห้องย่อยนะครับเอาเรื่องราวมาผสมกัน พลิกกันไปก็พลิกกันมาเห็นข้อดีข้อเสียนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่สามารถนำเงินรายได้เข้าประเทศได้อย่างเดียวการท่องเที่ยวที่มากเกินไปหรือการท่องเที่ยวที่ไม่ดีจะนำคนเข้าไปแต่ไม่จ่ายตังค์ นำคนเข้าไปถึงจะจ่ายสตังค์แต่ก็ไปทำลายภูมิปัญญา นำคนเข้าไปในพื้นที่ถึงจะจ่ายสตังค์ไม่ทำลายภูมิปัญญาก็อาจจะไปทำลายสิ่งแวดล้อมมากเกินไปทรัพยากรธรรมชาติก็เสียหายได้ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าการท่องเที่ยวไม่มีต้นทุนเลยก็เป็นไปไม่ได้ก็เลยต้องนำผู้รู้ทั้งหลายทุกภาคส่วนมาขยำไอเดียผสมผสานเรื่องราวหาทางที่จะ balance ที่ว่าก็คือสมดุลระหว่าง สิ่งที่จะได้มากับสิ่งที่จะเสียไปให้เกิดประโยชน์สูงสุดของให้กับประเทศของเรา ผลที่ออกมาเนี่ยครับ ก็นำเรียนว่ามีด้วยกัน 5 เรื่องสำคัญที่ขอเอามาคุยในรายการของเราในวันนี้ให้ชัดเจนนะครับ อย่างที่ 1 หลังจากขยำรวมกันแล้วเนี่ยพบว่าพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้การท่องเที่ยวอยู่ได้อย่างยั่งยืน คือการเพิ่มพูน ความสุขและประสบการณ์ที่ดีในทุกย่างก้าว ใช้หลักการชื่อว่า customer journey เราจะไม่ไปพัฒนาแค่แหล่งท่องเที่ยว เราจะไม่ไปพัฒนาแค่โรงแรม เราจะไม่พัฒนาแค่ที่พัก เราจะไม่พัฒนาแค่ชุมชนท่องเที่ยวแต่เราอยากจะพัฒนา เส้นทางตั้งแต่ที่เขามาเยี่ยมเยือนมาท่องเที่ยวเราเนี่ยครับตั้งแต่ต้นยันจบหรือตั้งแต่ก่อนมาจนถึงกลับแล้ว ให้กับนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงที่จะเข้ามาในเมืองไทยได้ นักท่องเที่ยวชั้นดีที่อยากจะเข้ามาในเมืองไทย ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้น มีความสุขและมีประสบการณ์ที่ดีกับเมืองไทย เมื่อเหยียบเข้ามาในประเทศเรา เราสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ ก่อนเขาเข้ามาได้ไหม จะเข้ามาเมืองไทยรู้ว่าใครจะเข้ามาหากว่ามา register เรียบร้อยเราสามารถดูแลเขาเล่าเรื่องเมืองไทยสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำครับวัฒนธรรมเรื่องน่าสนใจหัดให้เขาใช้ภาษาครับเพื่อเขาจะได้มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดตั้งแต่ยังอยู่ที่ประเทศเขาได้ไหมเขายังอยู่เยอรมันเขายังอยู่ออสเตรียเขายังอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เขายังอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเราสามารถที่จะไปดูแลเขาก่อนที่เขาจะเดินทางมาที่ประเทศเราได้ไหม ขึ้นเครื่องแล้ว พอขึ้นเครื่องบิน ถึงแม้จะเป็นสายการบินที่ไม่ใช่สายการบินไทยเราสามารถดูแลอะไรเขาขณะที่อยู่บนเครื่องบินได้มีแอปอะไรให้เขาโหลดมีวิธีการอะไรที่จะให้ความรู้ข้อมูลสนุกสนานรวมถึงเรื่องของความบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยในขณะที่เขานั่งเครื่องบินอยู่ไหม มีการเปิด YouTube Channel ได้ไหมเราก็จะคิดนะครับ ลงจากเครื่องบินแล้ว เจอคนไทยครั้งแรก ครับ พนักงานของการท่าอากาศยานบริษัทท่าอากาศยานไทยอย่าง AOT จะช่วยเราทำอะไรได้บ้างเจอตม.ฝั่งของตำรวจท่องเที่ยวครับหรือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับท่านจะมีส่วนร่วมอะไรในการเพิ่มพูนประสบการณ์ที่ดีรับกระเป๋าศุลกากรออกไปเจอไกด์เจอคนขับรถสาธารณะครับพี่ๆแท็กซี่พี่ๆตุ๊กๆนู่นนั่นนี่นะครับจะเห็นว่ากระบวนการคิดแบบนี้เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่หน่วยงานทุกหน่วยงานมารวมกันแล้วบอกว่าต้องดูแลเขา เป็นจุดเริ่มต้นคือ customer journey ไม่ใช่ดูแลที่แหล่งที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเท่านั้น เขาไปช้อปปิ้ง ข้างทางสตรีทฟู้ดพวกนี้เนี่ยเป็น customer journey เราจะดูแลเรื่องราวเหล่านี้อย่างไร ให้มีประสบการณ์ที่ดีตลอดเส้นทางเพื่อกลับไปเขาจะกลายเป็นคนสำคัญในการที่เขาจะไปเล่าสู่กันฟังกับคนอื่นสมัยนี้คนเชื่อรีวิวเยอะนะครับพอเกิดเรื่องของการเชื่อรีวิวเยอะการทำแบบนี้จะเป็นการวางพื้นฐานของการท่องเที่ยวของประเทศที่ดีนี่คือเรื่องที่นำมาฝากท่านเรื่องแรกคือเราจะพยายามดูแลในเรื่องของ customer journey ตั้งแต่ก่อนเขามา ไปจนถึงเขามาถึง และหลังจากที่เขากลับบ้านไปแล้วเนี่ยเรายังมีแอปพลิเคชันยังมีข้อมูลเขาอยู่เพราะเขา register มาจะพูดคุยกับเขายังไง จะส่งเรื่องราวดีๆไปให้เขาในแบบไหน รูปที่เขาถ่ายตามสถานที่สาธารณะ เอาไปปรับแต่งเอาไปโชว์นะครับทำเสร็จปั๊บ เรียบร้อยเราจะสามารถ connect กับเขายังไงได้บ้างในอนาคตเชิญชวนเขากลับมาที่ประเทศไทยอีกรูปแบบการคิดประมาณนี้ก็จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวนะครับในประเทศไทยในระยะถัดไปนี้ Customer Journey นี่เรื่องที่1เรื่องที่2เนี่ย ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือสมัยก่อนเนี่ยท่านจะได้ยินคำว่าเมืองหลักแล้วก็เมืองรองเยอะมาก ประเด็นสำคัญคือไปเที่ยวเมืองรอง ดูเหมือนจะดี แต่คนที่เป็นเจ้าของเมืองคนที่อยู่ในเมืองความรู้สึกของการได้เป็นเมืองรองเนี่ยรู้สึกไม่ดี เพราะไม่ได้เป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารในเรื่องของการท่องเที่ยวเมืองหลักและเมืองรองกลายเป็นเมืองหลักกับเมืองน่าเที่ยวคือดีทั้งคู่ท่านอยากไปเมืองหลักอยากจะสนุกสนานคนเยอะทุกอย่างสะดวกสบายนะครับท่านไปได้เหมือนเดิมครับแต่เราจะพัฒนาเมืองน่าเที่ยวเพิ่มเติมขึ้น ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยในการประชุม บอร์ดก็มีการคุยกันว่าในเมืองที่เป็นเมืองน่าเที่ยว อาจจะมีการแบ่งเมืองน่าเที่ยวเป็นกลุ่มต่างๆได้ด้วย เช่น เมืองน่าเที่ยวที่ ไปแล้วสบาย คนไม่พลุกพล่านเที่ยวสบายสบายราคาของสบายสบายไม่หนักกระเป๋า เดินทางง่ายสบายสบายเป็นเมืองเที่ยวสบาย แล้วก็จะมีเมืองที่ไปปั๊บจะมีประสบการณ์ใหม่ๆมีอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมันเปิดหูเปิดตาตื่นตาตื่นใจอาจจะเรียกว่าเมืองเที่ยวสนุก และอีกเมืองกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นเมืองกลุ่มที่ อยากจะไปรีชาร์จ ใช้ชีวิต รวดเร็วเร่งรีบยุ่งเหยิงวุ่นวายมายาวนานเอ๊ะเราไป recharge ก็คือไปอยู่ในที่สงบสงบอาจจะมีเมืองที่เป็นเมืองเที่ยวสงบ กวานพะเยา ช่วงเช้าๆไปรับพลังความรู้สึกดีๆ อันนี้เมืองเที่ยวสงบ พัทลุง ทะเลน้อย ไปนอนตอนเช้าดูชาวบ้านยกยอสบายสบาย ดูนก ดูฝูงกระบือ แล้วก็รู้สึกถึงการได้ปล่อยใจให้สงบมากขึ้นอาจจะเป็นเมืองเที่ยวสงบแล้วบอกเอ๊ะหรือว่าจะมีเมืองเที่ยวสนุกเมืองเที่ยวสบายเมืองเที่ยวสงบ ไม่ใช่แค่เป็นเมืองน่าเที่ยวเฉยๆแต่มันน่าเที่ยวแบบไหนจะยิ่งดึงดูดใจคนว่าปีนี้เนี่ยไปเมืองเที่ยวสนุกแล้วไปเมืองเที่ยวสบายด้วยไปเมืองเที่ยวสงบด้วยก็จะมีการท่องเที่ยวเกิดเยอะมากขึ้นรูปแบบการคิดแบบนี้จะเป็นแบบที่เราพยายามทำให้เกิดขึ้นนะครับนี่คือกลยุทธ์ที่2ก็คือมีทั้งกลุ่มเมือง หลักและเมืองเที่ยวสนุกเมืองเที่ยวสบายเมืองเที่ยวสงบคือเมืองน่าเที่ยวนะครับ เรื่องที่3ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาทางหน่วยงานเอกชนภาครัฐที่เกี่ยวข้องนักวิชาการเข้าไปขยำรวมกันแล้วบอกว่าต้องทำให้ได้คือเราอยากทำให้เกิดอาเซียนฮับ อาเซียนฮับคือ เมืองไทยควรจะเป็นอาเซียนฮับ ท่าเรือน้ำลึกของเราที่แหลมฉบังเป็นต้น โอ้โหสนามบินใหญ่ของเราก็มีจำนวนมากสนามบินนานาชาตินะครับทั้งฝั่งของสุวรรณภูมิทั้งฝั่งดอนเมือง ครับทั้งฝั่งตะวันออกครับอีกเยอะแยะนะครับแล้วก็ในภูมิภาคอื่นๆด้วย เราเนี่ยควรจะเป็นอาเซียนฮับ มาเที่ยวไทยแล้วไปต่อประเทศอื่นอาเซียนก็ไม่ว่ากันอยากจะให้คนเห็นว่าถ้าอยากจะมาอาเซียนอยากจะมาเอเชียทำไมไม่มาที่เมืองไทยแล้วเนี่ยจะได้ไปเที่ยวหลากหลายมากขึ้นแล้วจะดึงคนในภาพนี้ได้อีกเยอะมากรวมถึงการที่เขาลง ไปเที่ยวในประเทศอื่นๆที่อยู่ในอาเซียนแล้วมาเลเซียก็ดีสิงคโปร์ก็ดีครับกัมพูชาก็ดีไปดูนครวัดไปดูนครธมไปที่ลาวก็ดีไปดูความบริสุทธิ์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไหลเข้ามาในประเทศไทยครับเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวในเขตอาเซียนเราก็จะเติบโตไปด้วยกันไม่ได้ดูแค่ประเทศไทยอย่างเดียวรูปแบบการคิดอย่างนี้จะทำให้เราขยายตัว แล้วก็สามารถกระจาย เรื่องของนักท่องเที่ยวออกไปให้กว้างขึ้นได้รูปแบบการทำงานแบบนี้เนี่ยก็เป็นรูปแบบที่ทำในเชิงการตลาดปกติอยู่มากทีเดียวนะครับคือการสร้างพันธมิตรหรือต่อไปเนี่ย มันอาจจะมีอาเซียนพาสคือสามารถที่จะลงที่เดียวแล้วสามารถไปที่ประเทศอื่นได้แล้วท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าซ้อนวีซ่าซ้อนวีซ่าทำให้คนรู้สึกว่ายุ่งยากในการท่องเที่ยวทำแบบนี้ได้หรือไม่นี่คือประเด็นที่3ประเด็นที่4เนี่ยครับคืออยากจะให้เมืองไทยเป็นฮับของอีเวนต์นอกจากเป็นอาเซียนฮับแล้วเนี่ยยังอยากเป็นฮับของอีเวนต์ก็คืออยากเป็นศูนย์รวมอีเวนต์ดังๆคอนเสิร์ตดีๆสัปดาห์ที่ผ่านมาบรูโนมาร์สมาเมืองไทยโอ้โหราชมังคลากีฬาสถานคนเต็มอัดแน่นหลายรอบครับประสบความสำเร็จมากชื่อเสียงโด่งดังบรูโน่เองก็น่ารักมากใส่ชุดนะครับเป็นกางเกงช้างเสื้อช้างนะครับใส่หมวกสานแบบไทยร้องเพลงภาษาไทยด้วยนะครับซอฟต์พาวเวอร์ของแท้อย่างนี้เราอยากให้เกิดขึ้นอยากให้มีแรงกระเพื่อมอยากให้คนในภูมิภาคบินมาดู จะเป็นศิลปินต่างประเทศก็ได้ครับจะเป็นความรู้ที่มาจาก professor ดังๆแล้วคนเนี่ยที่เป็นนักวิชาการบินเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับหรือการจัดแสดงสินค้านะครับการจัดแสดงงานต่างๆอีเวนต์รูปแบบต่างๆถ้าเกิดขึ้นในประเทศไทยได้มากขึ้นมากขึ้นเขาจะเข้ามาดูงานเขาจะเข้ามาดูงานไม่พอเขาจะท่องเที่ยวเพราะสมัยก่อนเราแยกกันนะครับ business tourist คือมาเที่ยวครับกับ leisure tourist คือคนที่มาเพื่อสนุกสนาน ครับปล่อยใจสบายๆก็จะแบบ business traveler leisure traveler แต่ในวันนี้ความจริงที่เกิดขึ้นคือคนที่มาเที่ยวแบบ business เที่ยว business 2 วันที่เหลือเที่ยว สบายๆหา leisure คือความสนุกสนานในชีวิตเพิ่มเติมด้วยแล้วจ่ายเยอะด้วยเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบริษัท หน่วยงานของเขา ช่วยเรื่องของค่าเดินทางช่วยค่าที่พักเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสตังค์ในกระเป๋าเพิ่มเติมที่จะไปทำอย่างอื่นช้อปปิ้งหรือเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวเข้าชุมชนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นนี่คือเรื่องที่4เรื่องสุดท้ายที่ทางรัฐบาลเองพยายามให้ความสำคัญ แล้วคิดว่าเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องคุยกันถัดไปหัวข้อถัดไปเราอาจจะคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับก็คือเรื่องของ five must หรือ5ต้องทำในเมืองไทย5เรื่องต้องทำในเมืองไทยแล้วก็บอกเลยนะว่ามี5เรื่องอะไรยังไงบ้างวันนี้เวลาใกล้หมดก็เลยยังเล่า5เรื่องต้องทำในเมืองไทยไม่ได้เราจะทำกิจกรรมใหม่นะครับว่ามาเมืองไทยต้องทำ5เรื่องนี้5เรื่องนี้มีอะไรบ้างแต่จะบอกว่าสิ่งที่ต้องทำ5เรื่องมันจะส่งผลให้เกิดพฤติกรรมของการซื้อของลูกค้าในมุมมองที่ น่าสนใจหลายมิติมากครับการที่เราไม่บอกให้ชัดเจนเนี่ยในเชิงการตลาดคือลูกค้าก็จะไม่รู้ว่าควรจะต้องซื้ออะไรแต่เวลาเราสื่อสารชัดเจนเขาจะเก็บให้ครบครับอ๋อมี5เรื่องต้องทำจากเดิมเนี่ย อาจจะทำอยู่แล้ว2เรื่องเขาจะไปหาเรื่องอีก3เรื่องที่ต้องทำจะได้ครบถ้วนเมืองไทยในแง่มุมของการตลาดในเชิงของการใช้จ่ายมันก็จะเยอะมากขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจะเห็นว่านโยบายใหม่ที่วางไว้ในเรื่องของ IgniteThailand ใน Tourism เนี่ยครับวางไว้5มิติ มิติที่1เนี่ยสร้างพื้นฐานอย่างดีเลยคือเรื่องของ customer journey มิติที่2เนี่ยคือในแง่ของพื้นที่เมืองหลักไม่พอต้องมีเมืองน่าเที่ยวด้วยและมีน่าเที่ยวหลากหลายด้วย ครับมิติที่3เนี่ยคือเป็นมิติในเชิงของพันธมิตรเราต้องการเป็นอาเซียนฮับครับมิติที่4เนี่ยมันถูกวางไว้ในเชิงของการที่พูดถึงกิจกรรมสำคัญที่จะทำให้เกิดขึ้นมากๆนั่นคือเรื่องของอีเวนต์แล้วก็มิติที่5ก็คือเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคว่าจะต้องทำ5เรื่องจึงจะเที่ยวเมืองไทยได้ครบนะครับ5มิตินี้จะเป็นกลไกขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและตลาดท่องเที่ยวในช่วงปีนี้และปีถัดๆไปที่ใช้หัวข้อว่า IgniteThailand ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในธุรกิจท่องเที่ยววันนี้ 2-3 หัวข้อสนุกเลยนะครับ มาอัปเดตกับท่านนะครับ เรื่องของ Marketing 6.0 มาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งคุยกันเรื่องของเทศกาลเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ไม่ลืมเรื่องของนโยบายท่องเที่ยวของไทยที่เพิ่งประกาศไปคือ Ignite Thailand Tourism นะครับ สัปดาห์หน้า ยังอยู่กับผม ผมจะลงลึกให้ท่านฟังว่า 5 เรื่องต้องทำในเมืองไทยมีอะไรบ้าง และเกี่ยวข้องกับการตลาดอย่างไร วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Innovative Wisdom จากภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมเอกก์ ภทรธนกุลลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ